แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าถ้าเกิดว่าเป็นในวันสำคัญ
แซ่บพาซ่า
นึกถึงพวกของขวัญอย่างเงี้ยป๊อปปี้นึกถึงอะไร
โอ้โหสร้อยคอทองคำครับ
อุ้ยพี่ตายแล้วอยู่ด้วยกันมากใช่ไหมอยากได้ทองอย่างเดียวเลย
ใช่อยู่กับพี่นานไง
อ่ะแล้วถ้าพูดถึงของกินบ้างล่ะ
ของกินใกล้วันเกิดผมแล้วด้วย
โอ้ ใช
อ่ยากได้กระดูกไก่ครับ
ว้ายอันนั้นส่วนตัวมากเอาที่คนอื่นเขาก็กินได้ด้วยสิจ๊ะ
อ๋อแหมพี่ฝนพูดขนาดนี้ก็ต้องเป็นเค้กสิครับ
ใช่แล้วค่ะเค้กเนี่ยไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็กินได้ตลอด
อืม
และเค้กร้านนี้นะบอกเลยว่าไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่ว่าอร่อยด้วยค่ะอยากรู้ว่าเป็นร้านไหนตอนนี้ไปเจอแพมก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านนี้นะคะแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยค่ะผู้โชคดีที่รับสายเราในวันนี้รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮมโอ้โหนี่คือหม้อทอดไร้น้ำมันที่ สวยงามมากๆโอ้โหดูหรูหรามากใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะกติกาง่ายๆคือส่งรายชื่อเข้ามาในรายการของเราค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้เป็นขนมหวานผลไม้ตามฤดูกาลจะมีแบบไหนยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณกุ้งค่ะเจ้าของร้าน Monna's Cake ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค
ค่ะสวัสดีค่
ครับพี่กุ้งครับ
่ะ
ถามก่อนเลย
ะ ค่ะ
จุดเด่นเค้กร้านพี่เนี่ยคืออะไร
เป็นเค้กผลไม้สดตามฤดูกาลนะคะ
หืม
ก็คือจะมีผลไม้สดๆเลยอยู่บนเค้กอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้แสดงว่าถ้าไปที่ร้านความหมายก็คือแต่ละฤดูเนี่ยเค้กหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นตามฤดูกาลก็คืออย่างช่วงเนี้ยค่ะ จะเป็นมะยงชิดใช่
อืม
อ่
ไหมคะ
อ
า
เราก็จะมีชีสเค้กมะยงชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
แต่ว่าถ้าตัวขายดีของที่ร้านจะเป็นมะม่วงที่มีตลอดฤดูใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือมีตลอดเลยสั่งเมื่อไหร่ก็ได้เป็นมะม่วง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
สุกใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นน้ำดอกไม้อะค่ะ
โอ้โฮแต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูหน้าตากันใกล้ๆบอกเลยว่าหน้าตากลายเป็นแบบเป็นดอกไม้อะสวยมาก
อุ้ยทำได้สวยมาก
เนาะข้างล่างเป็นอะไรนะคะ
แว็บแรก อืม
ข้างล่างเป็นแครกเกอร์เป็นชีสเค้กอะค่ะ เป็นชีสพายอะค่ะ
อ๋อ
ของร้านเราจะไม่เน้นหวานมาก
อ๋อ
จะเน้นหวานจากตัวผลไม้เป็นหลักอะค่ะ
อืม
อ๋อแสดงว่าไม่มีการเติมน้ำตาลเพิ่ม
อาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะอะค่ะ
เน้นเป็นความหวานจากผลไม้ซะส่วนใหญ่เลย
เน้นความหวานจากผลไม้เป็นหลักค่ะ
อันนี้คือมะม่วงสายพันธุ์อะไรนะครับ
น้ำดอกไม้ค่ะ
น้ำดอกไม้เลยซึ่งอันเนี้ยทานได้ตามฤดูกาลหรือเปล่า
ตัวนี้จะได้ตลอดทั้งปีค่ะจะเป็นตัวขายดีมากๆของที่ร้านนะคะ
อ๋อ
เออย้ำนิดนึงนะเห็นว่าอันเนี้ยคราวที่แล้วเคยมาออกแล้ว
ค่ะ
อยากรู้ต้องสั่งกี่วันถึงจะได้ย้ำซะหน่อยหนึ่ง
ล่วงหน้านะคะ2-5วันค่ะ
อ๋
อ่า
เพราะว่าเป็น homemade ก็คือ
อ ค่ะ
ผลิตเองทุกอย่างทุกขั้นตอนนะคะ
คุณผู้ชมต้องใจเย็นๆสั่งก่อนปุ๊บแล้วเดี๋ยวรอประมาณ2วันได้ทานถึงบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมนะ
อันนี้แค่อย่างแรกแต่ว่าไม่ได้มีแค่อย่างเดียวแน่นอนมีอะไร
ครับ
ค่ะ
มาแนะนำอีกบ้างคะพี่กุ้งขา
ถ้าตัวนี้จะเป็น เค้กมะพร้าวค่ะ
เค้ก
อืม
จะใช้มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าว
เนื้ออ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ
เดี๋ยวนะแล้วแต่ผมไม่
ค่ะ
า
เห็นว่ามีมะพร้าวอยู่ด้านบนเลยมันไปอยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่ด้านในค่ะก็คือสามารถตกแต่งได้ตามที่ลูกค้าชอบอาจจะเอามะพร้าวมาไว้ข้างบนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
อื
อย่างอันนี้
อืม
ม
ก็คือแบบเอามาโชว์ให้สวยงามก็คือดอกไม้ก็ได้หรือว่าเป็นผลไม้สดเป็นอะไรได้หมดเลยค่ะ
ครับ
อา
อ๋อแสดงว่าท็อปปิ้งด้านบนเนี่ยจะเป็นผลไม้อะไรก็ได้แต่ด้านในเนี่ยจะเป็นเนื้อมะพร้าวที่แบบว่าแทรกซึมอยู่ในเนื้อเค้กเลย
ใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะข้างในก็จะมีซอสมะพร้าวอยู่ข้างในอีก
ม
อ๋อเนื้อเค้กเนี่ยเลือกได้กี่แบบครับพี่กุ้ง
ค่ะ เนื้อเค้กของที่ร้านจะเป็นตัวเนื้อเค้ก ธรรมดานะคะกับตัวชีสเค้กอะค่ะ
อ๋อมี 2แบบแล้วแต่
อื ม
ค่ะ
ว่าคุณอยากทานเป็นเค้กเนื้อเค้กนุ่มๆก็ได้หรือว่าอยากเป็นชีสเค้กโอ
เนื้อ ใช่หรือเป็นชีสพายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
๊ย
น่ารับประทานมากเอ้ยถามหนึ่งได้ไหมพี่กุ้งแล้วดอกไม้ทานได้ไหมครับเนี่ย
อืม
อันนี้ทานไม่ได้จะบางตัวค่ะจะเป็นดอกไม้ที่เราสั่งมาเป็นแบบทานได้
อา
อ๋อแสดงว่าแล้วแต่ชนิด
แล้วแต่ชนิดของเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาแต่ว่าอันที่เห็นอยู่ตรงบนเค้กมะพร้าวอันนี้คือเพื่อความสวยงาม
อ่าโอเค
ใช่
อืม
เวลาจะทานก็เอาออกนิดหนึ่งแล้วก็ผ่าทานได้เลย
ค่ะ ใช่แต่ว่าเราแรปอะไรไว้เรียบร้อยนะคะปลอดภัย
อา อ
เออไม่ต้อง
ค่ะ
า
ห่วงนะอ่ะ
ค่ะ
มาต่อมาเลยครับวันนี้นี่โอ้โห
ข้างหน้านู้นเลย
ทำไมหน้าท็อปปิ้งเยอะขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อตัวนั้นเป็น mixed berry ค่ะเป็นตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งของร้านก็คือจะเป็นผลไม้ตามฤดูก็คือเน้นผลไม้เปรี้ยวเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
ครับ
จะให้ความสดชื่นเวลาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ มีเบอร์รี่อะไรบ้างคะสตรอเบอร์รี่ใช่ไหมคะ
มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็มีทับทิมมีเสาวรสมีกูดเบอร์รี่ก็คือเรา
อืม
โอ้โห
ใส่เต็มที่เลยค่ะ
โอ้โฮเต็มที่จริง
เยอะมาก
คือแบบ อื้อฮือ
นี่ใหญ่กว่าเนื้อเค้กอีกนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
และรู้อยู่แล้วว่าตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเขาประโยชน์เยอะมากทั้งวิตามิน
แน่นมาก ค่ะ
A ทั้งวิตามิน C ทานเข้าไปผมรู้สึกว่ามันสบายใจ
อ
ค่ะ
และดีต่อสุขภาพของตัวเองด้วย
า ค่ะ
นะแบบนี้ต้องทานคู่กับเนื้อเค้กแบบไหนครับถึงจะเด็ด
ตัวนี้จะเป็นชีสเค้กเหมือนกันค่ะที่ร้านจะเด่นตัวชีสเค้กเป็นหลักอะค่ะ
อื ม
อืม
แต่ว่าเนื้อเค้กเราก็อร่อยนะคะนุ่ม
จริงอันนี้
ค่ะ
confirm ทานบ่อยค่ะ
ยังไง เจ๊ยังไง
<laughs>
<laughs> ทานตลอดและที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่ป๊อปปี้อันนี้คือมีเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมคะพี่กุ้ง
เจ๊ได้มีโอกาสแล้ว เออเออเออ
ใช่ค่ะจะเป็นช่วงนี่ค่ะต้นปีเดี๋ยวประมาณ
ครับ
ต้นเดือนหน้าก็น่าจะหมดแล้วค่ะจะได้ทานอีก
อ
อืม
ทีก็คือปีหน้าเลย
า
อ๋อแสดงว่าอันเนี้ยเป็นเมนูที่1ปีมีครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่คือมะยมชิด
อันนี้แนะนำเลยว่าต้องลอง
เอ้ย ผมมีโอกาสลองทานแล้วพูดตามตรงเลยนะว่ามะยมชิดของเขาเนี่ยเขาพิถีพิถันมากเพราะหนึ่งกัดไปไม่มีเม็ดเขา
<chuckles> ค่ะ
อา
แงะเม็ดออกแล้วแล้วความชุ่มฉ่ำของมะยมชิดผมว่ามันอร่อยหวานกำลังดีทานคู่กับชีสพาย
ค่ะ
รู้สึกว่าโอ้ อร่อยเหาะ
สดชื่นกับหน้าร้อน
นี
สดชื่นกับหน้าร้อนมาก
่ ใช่หน้าร้อนแบบนี้ต้องทานผลไม้แบบนี้แหละ
<chuckles>
ๆถูก
แล้ว
ค่ะ
ต้อง
ก็ถัดมาหน่อยค่ะพี่กุ้งขาที่
หน้าผมเลย
ถัดมาตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่
สวยๆอยู่ตรงนี้
shortcake ค่ะ
อืม
ตัวเนื้อสตรอเบอรี่จะอยู่ข้างในหรือว่าเหมือนกันค่ะลูกค้าอยากเอามาไว้ข้างหน้าก็ได้
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่จะตกแต่งเป็นยังไงก็ได้คือสามารถท็อปปิ้งได้ทุกอย่างเลย
โอ
โอ
ค่ะ
้แล้วดูดิสวยเชียวนี่เป็นเค้กงานแต่งงานได้เลยนะป๊อปปี้สนใจไหม
้ แสดง ใช่ อืมยังไม่แต่งอีกนานผมอะ
ยังหาเจ้าสาวไม่ได้
ยังหาเจ้าสาวไม่ได้อีกนานเลยแต่ซื้อไปทานก่อนได้นะแบบนี้
โอ้ ยโอเคโอเค อืม
นะครับผมอันนี้เป็นแบบสตรอเบอรี่ใช่ไหมแต่เห็นว่านี่เป็นแบบ
ค่ะ
อันนี้คือจะดูแตกต่างกับเมนูอื่นเลย
โอ้โฮ
อันนี้ choc fudge ค่ะเราจะมีตั้งแต่ 1.5 ปอนด์3ปอนด์แล้วก็6ปอนด์ตัวนี้จะเป็นตัว 6
อ๋อ
อืม
ปอนด์นะคะ
อันนี้คือใหญ่สุดเลย
ใช่ค่ะใหญ่สุดเลย
อันนี้เผื่อทานกันแบบหลายคนหน่อยก็สั่งแบบไซซ์นี้เลยอ
เป็นปาร์ตี้ใหญ่ๆใช่ค่ะ
โห6 ปอนด์นี่ทานกี่คนได้ครับประมาณ
า
โอ้เป็น 10 15ได้เลยอะค่ะเพราะว่าชิ้นเขาสูงมากอะค่ะ
10ได้ไหม ครับแล้วหนาด้วยนะแล้วดูดิฮะ
อื ม
ค่ะ
เบอร์รี่เขาก็ให้จัดเต็มแบบไม่หวง
ใช่แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงเนี้ยเนื่องจากโควิดบางคนอาจจะอยากทานแยกถ้วยแยก
จริง
อ๋อ
คัปกันเห็นบอกว่าของพี่กุ้งมีเป็น
ค่ะ
cup เล็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะจะสามารถสั่งเป็น cup แบบนี้ก็ได้ค่ะก็คือจะแบบแจกกันได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมาทานรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
พี่กุ้ง
ปลอดภัย
สะดวก
ถ้าอย่างนั้นต้องมีคนคำถามมาแหละว่าราคาถ้าเป็น cup เนี่ยเท่าไหร่แล้วแบบเป็นปอนด์หนึ่งอะเท่าไหร่
อืม
เป็น cup จะสตาร์ทที่100บาทต่อถ้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปอนด์ก็คือสตาร์ทที่750จนถึง1,000 2,000แล้วแต่ตัวท็อปปิ้งอะค่ะ
อา
อื ม
บอกเลยว่าไม่แพงราคานี้เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ทาน ชีสพายที่มันอร่อยๆและมีผลไม้สดอยู่บนข้างบนน่ะคือมันสดชื่นจริง
อืม ถามนิดนึงพี่ฝนลูกค้าประจำ
ฮะ อืม
สั่งไปมีผิดหวังบ้างไหม
ไม่เคยผิดหวังเลยแล้วบนนี้นะกินหมดแล้วทุกอย่าง
เออหมดแล้วเหรอ
ลูกค้าประจำจริงๆ
จริงไหมเนี่ย
โอ
จริงค่ะนี่ลูกค้าประจำเลยค่ะ
้
จริงเหรอแสดงว่าสมมติเดือนหน้าทุเรียนมา
ทุเรียน
ก็มี
ก็จะมีหน้าทุเรียนอีกเหรอ
ก็ต้องสั่งเนาะ
แล้วพี่ฝนเคยทานไหม
มีค่ะ
ทุเรียนเคยแล้วของพี่กุ้งเคยทานหมดแล้ว
ค่ะ
ตายแล้วลูกค้าประจำอ่ะ
ชอบถ้าคุณผู้ชมชอบอะไรที่มันเป็นแบบว่าเน้นผลไม้สดขอให้สั่งร้านนี้
อืม
เพราะว่าสดจริงๆแล้วก็เค้กก็ไม่หวานด้วย
ค่ะ
ย้ำด้วยนะว่าต้องสั่งล่วงหน้า 2-5 วัน
อื
ร้านเนี่ยถ้าสมมติเราจะสั่งก็จะมีเรื่องของการส่งค่าขนส่งใช่ไหมฮะ
ม
ใช่ค่ะเรา
จากที่ไหนเอ่ย
ส่ง Grab จากจะมี2ที่นะคะพระราม3กับสีลมค่ะ
อืม
ค่ะ
งั้น
และเห็นบอกมีโปรโมชันมาฝากแฟนรายการด้วยใช่ไหมคะพี่กุ้ง
ใช่
ค่ะตอนนี้โปรโมชั่นจะเป็นตัวมะม่วงนะคะที่มีตลอดทั้งปีก็คือ12
คะ ค่ะ
cup จะแถม2 cup นะคะแล้วก็8
โอ้
cup จะแถม1 cup ค่ะ
โอ้โฮ
เฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับพี่กุ้งครับ
0915565426 นะคะ
นี่โทรไปติดต่อแล้วก็สั่งกับพี่กุ้งได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่กุ้งมาก
อืม ใช่ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆเบรกนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นดอกไม้ที่ทานไม่ได้แต่เบรกหน้าครับคุณแพมเข้ามาพร้อมกับดอกไม้ที่ทานได้จะเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
กุ้ง อืม โอ้ ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะจากร้านมอร์แกนิกฟาร์มวันนี้ไม่ได้มาขายดอกไม้ธรรมดาธรรมดาค่ะเพราะดอกไม้ร้านนี้กินได้
อืม โอ้โฮแล้วสวยด้วยเนาะ
โอ้โหคือสวยมากและจะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินดอกไม้เลยนะแต่วันนี้ได้ลองทานดอกไม้ร้านนี้ดูจะบอกว่าทานเข้าไปคือไม่ได้เป็นชีสพายชีสเค้กหรอกนะแต่ว่ากินไปปุ๊บอะคือมันไม่ขม
อืม อืม อา
คือทานง่ายแล้วบางชนิดอะคือจะมีความหอมอะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้กินไปแล้วมันหอมไปมันก็สดชื่นดีนะแต่จุดประสงค์สำคัญน่ะก็คือเราสามารถซื้อไปตกแต่งพวกเครื่องดื่มหรือว่าเนี่ยเห็นไหมเบเกอรี่
อ๋อ อืม ค่ะ
อย่างเบรกแรกเมื่อตะกี้เป็นเบเกอรี่เนาะแล้วเขาก็แบบตกแต่งด้วยดอกไม้แต่บางชนิดก็กินไม่ได้ไง
ใช่ อา
แต่ร้านเนี้ยเขาเลือกชนิดนะคะที่สามารถทานได้จริงๆเห็นไหม
อ๋อ
และที่สำคัญคือสามารถเลือกได้ว่าอยากจะได้แบบไหนสีอะไรที่มันเหมาะกับเครื่องดื่มหรือว่าเค้กที่เราทำขายก็ได้คือแพมจะบอกว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่า
อืม อ๋อ ใช
ให้เบเกอรี่ของเราอ่ะดูสวยดูแพง
่ ใช่แล้วเราก็จะขายในราคาที่แบบว่าแพงหน่อยได้คนซื้อก็จะแบบเต็มใจซื้อแน่นอนเพราะว่ามันอร่อยและสวยอย่างเงี้ยโอ้ใครก็อยากซื้อ
สวยคือ ซื้อไปอ่ะคือต้องถ่ายรูปก่อนแหละ
อืม
บอกเลยว่าผู้หญิงอ่ะคือเห็นอะไรสวยขนาดนี้เราต้องถ่ายรูปแต่ที่สำคัญคือซื้อไปปุ๊บอ่ะเราบอกกับลูกค้าว่าเฮ้ยทานได้นะดอกไม้เนี่ยสามารถทานได้มันก็มีไฟเบอร์มันก็เหมือนกินผัก
อืม ใช่ อา
คือชอบตรงนี้แหละค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วแพมเห็นแบบร้านญี่ปุ่นน่ะร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็จะสามารถเอาดอกไม้อะใส่เข้าไปในโรล
อืม ค่ะ
ซูชิอะไรแบบเนี้ย
สวยไปอีก
คือสวยแล้วอย่างที่เห็นอยู่ดอกสีเหลืองๆเนี่ยถามว่าเกสรกินได้ไหมคือกินได้แต่บางชนิดอาจจะมีความขมเล็กน้อยบ้าง
เนาะ ก็กินได้ อาแต่เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเพราะฉะนั้นกินได้ไม่มีปัญหา
ขมเป็นยา แต่ที่มีเกสรใหญ่ๆเนี่ยต้องลองให้ป๊อปปี้กินดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าแพมมากินดอกไม้เล็กๆสวยๆไปเมื่อกี้คือโอ้รสชาติโอเค
อืม เนาะ
กินง่ายแต่ไอ้ดอกที่เกสรใหญ่นี่ไม่รู้ลองเอาไปให้ป๊อปปี้กินดูนะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองแล้วเขาขายแพงไหมจ๊ะแพม
ไม่แพงเนี่ยเห็นแบบนี้นะเริ่มต้นที่100บาทไม่เกิน 200บาทแล้วได้แบบนี้เลย
อื ม โอ
ใครอยากได้ช้นิดไหนแบบไหนสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมนะคะใน Facebook ของเขาได้
ค่ะ
Organic Farm เนาะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะซื้อวันนี้แฟนรายการของเราได้ส่วนลดเหมือนเดิมลด
อืม อ
15% ใครสนใจืนะคะโทรมาที่
ม
097-918-3276 ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาขายของของแพมแล้วต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะนี่เอาไป
อืม อืม อะ
มาครับ อยู่ในช่วงของการแจกของรางวัลในวันนี้โอ้โหรายชื่อเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
อา
นะฮะ
นี่
แป๊บๆนี่ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
นี่ดอกไม้เดี๋ยวลองชิมนะเขาเป็นดอกไม้กินได้แพมฝากมา
ฮะ เอามาเยอะขนาดนี้เห็นน้องเป็นผึ้งหรือเปล่า
<chuckles>
เยอะมากเลยนะน่ะ
ผู้โชคดีวันนี้ค่ะคุณบุษราพิชัยค่ะ
โอ้โหตกใจนะฮะนึกว่าคุณบุษบานวลดอกมาเป็นดอกไม้เลยวันนี้นะครับอ่ะวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน
คุณ บุษรา
QR code นะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลเลยครับที่สำคัญนะฮะช่วยกันแซบนะครับก็ยังสามารถส่งร้านเข้ามาได้กดเข้าไปที่ Facebook แซ่บพาซ่านะฮะแล้วก็จะมีกระทู้ตั้งเอาไว้คุณกดเข้าไปโพสต์ครับว่าร้านคุณขายอะไรขายยังไงราคาเท่าไหร่และเราจะเลือกร้านของคุณมาขายแบบนี้ฮะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นเลย
อืมเราช่วยขายให้ฟรี
ดีมากๆฟรี
อ่ะรับสายแล้วสวัสดีค่ะคุณบุษราโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
น่า
ค่ะ
พี่บุษราอยู่จังหวัดอะไรคะ
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เจ้านี่ชาวเหนือใช่ไหมเจ้า
โอ้โห
ค่ะ
<chuckles> ชาวเหนือวันนี้รับไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ที่เชียงใหม่อากาศร้อนไหมครับพี่บุษรา
ร้อนมากเลยค่ะ
อืม
ร้อนมากเลยเดี๋ยวผมเนี่ยตีรถจากกรุงเทพขึ้นไปพัดให้เลยนะครับวันนี้
ได้ค่ะรีบๆมาเลยนะคะ
เอามีให้รีบมาด้วยนะฮะ
น่ารักจริงๆเดี๋ยวส่งไปเลยค่ะแต่อันนี้อาจจะต้องเลี้ยงยากนิดนึงนะคะคนนี้เพราะว่าชอบกินกระดูกเป็นพิเศษ <chuckles>
โอ้โหพี่ฝน
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ได้ค่ะยังไงเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ได้ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
เอาละนะฮะจบจากรายการเราไปนะครับละครที่ต้องชมเลยนะฮะเพลิงพรางเทียนครับ
ค่ะแล้วตอนเย็นวันนี้นะคะ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มค่ะจะมีถ่ายทอดสดนะคะดวงใจเทวพรหม Debut Night ค่ะจากไอคอนสยามสดๆเลยดูพร้อมกันเลยค่ะ
ถูกต้องครับและละครค่ำก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันครับกับเกมปรารถนากำลังเข้มข้นเลยนะฮะ
วันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพลาซ่า สวัสดีครับ
อ้าว รับไป
แซ่บ พลาซ่า